โอ้ งานนี้ให้ค่าจ้างสูงมาก ลองโทรเช็คดีกว่า ฮัลโหลค่ะ งานที่โพสต์ในกลุ่มยังรับอยู่ไหมคะ
รับค่ะ
ค่ะ งั้นหนูรับนะคะ
โอเค มาตาม location ที่ส่งมาเลยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม ไปเตรียมตัวดีกว่า ฮัลโหลค่ะพี่ หนูอยู่หน้าห้องแล้วนะคะ
เข้ามาเลยค่ะ ไม่ได้ล็อกไว้ พอดีพี่เข้าห้องน้ำอยู่
โอเคค่ะ
นี่พี่เป็นใครอะ
น้องสาว
แล้วทำไมพี่ต้องล็อกประตูพี่ผลักหนูทำไม หรือว่า พี่เป็นพี่ตากล้องเหรอ
ใช่
นี่เราโดนหลอกแล้วเนี่ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
มึงตะโกนไปก็ไม่มีใครช่วยมึงหรอก แถวเนี้ยไม่มีคนอยู่เว้ย
พี่คะ ปล่อยหนูไปเถอะนะคะหนูขอร้องอันนี้เป็นงานแรกของหนูเองพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปหมดเลย นาฬิกา หนูก็ให้พี่ พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะคะหนูขอร้อง
แค่เนี้ย กูไม่พอหรอก มึงเอาโทรศัพท์มา
ไม่ให้
แล้วโอนเงินในบัญชีมาให้หมด
ไม
ทุกบัญชี
่
ไม่งั้นมึงตาย
หนูไม่ให้
เอาโทรศัพท์มา หรือมึงอยากโดนแทง ปลดล็อก กูบอกให้ปลดล็อก
พี่หนูขอร้องอันนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของหนูแล้วพี่อย่าเอามันไปเลยนะคะ หนูถึงได้มารับงานนี้ไงหนูไม่มีเงินแล้วจริงๆ
ถ้ามึงอยากจะออกจากตรงนี้ มึงหลอกเพื่อนมึงมาอีกคนนึง ไม่งั้น มึงก็ไม่ต้องไปไหน
หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่ได้หนูไม่ได้ หนูไม่ได้
คิดดีๆนะน้องสาว
งั้น หนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ หนูจะได้เรียกเพื่อนมาให้ไง
ได้ แต่ถ้ามึงพูดอย่างอื่นแล้วก็ มึงตายแน่ ยังไงก็ไม่มีใครช่วยมึงทันหรอก มึงบอกเบอร์มา เดี๋ยวกูโทรเอง มึงอย่าตุกติกนะเว้ย
ที่เมมไว้ว่าชื่อมินนะคะ
อย่าตุกติกเลยนะ
ฮัลโหลแก คือ ฉันน่ะมีงานหนึ่งจะแนะนำแก เงินเดือนมากกว่าปกติ2 เท่าเลยนะ แกสนใจไหม
งานอะไรวะ
ก็ถ่ายแบบทั่วไปอะมึง
โหให้เยอะขนาดนั้นก็สนใจดิวะทำที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเหรอแก
เออ งั้นเดี๋ยวฉันส่ง location ให้นะ ถ้าแกถึงอะแกเข้ามาได้เลย ฉันอยู่ในนี่แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกูรีบไปนะ
โอเค บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ดีมากน้องสาว
ตอนนี้พี่ปล่อยหนูไปได้หรือยัง
ไม่ได้ จนกว่าเพื่อนมึงจะมาถึง
งั้นพี่สัญญากับหนูนะว่าห้ามหลอกหนูเด็ดขาดเลย
มึงเชื่อใจกูดิ ไม่ต้องกลัวนะหนู นะ มึงบอกให้เพื่อนมึงเข้ามา มึงอยากตุกติกนะ
ฮัลโหลแก ถึงแล้วใช่ไหม
กูถึง ใต้คอนโดแล้วนะ
โอเค ขึ้นมาเลย ห้อง302นะ
โอเคบ๊ายบาย
บาย
ดีมาก
เอ้าไซ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มึง กูขอโทษ กูโดนเขาบังคับอ่ะ
เฮ้ย มีเงินเท่าไหร่ เอามาให้หมด
ฉันจะให้แกทำไม ไปไซเราไปกันเถอะ
เดี๋ยว มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก มึงจะให้ดีๆ หรือจะให้กูใช้กำลัง
ให้มันไปเถอะมันไม่คุ้มหรอก
มา
อ่ะฉันมีแค่นี้ แล้วตอนนี้พี่ปล่อยหนูไปได้ยัง หนูก็ทำตามที่พี่สั่งแล้วเนี่ย
กูปล่อยมึงไป มึงก็ไปแจ้งตำรวจสิวะ
แต่พี่สัญญากับหนูแล้วนะว่าจะปล่อยหนูไปอ่ะพี่ทำแบบนี้ไม่ได้
นางสาว
อ้าวนี่มึงหลอกกูมาเป็นตัวแทนงั้นเหรอ
มึงโง่เอง เอาโทรศัพท์มา แล้วปลดล็อกด้วย มึงจะให้ไม่ให้
พี่หนูขอร้องแล้ว พี่ ยอม
อย่ายุ่ง
ตอนนี้พี่ก็ได้ทั้งหมดไปแล้วอ่ะ พี่ปล่อยพวกหนูสองคนไปเถอะ
แต่กูยังไม่ได้พวกมึงสองคนว่ะ นี่
อย่าทำอะไรพวกหนูเลยออกไป ออกไป ไป
น้องสาวฮะ มา
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ที่รักเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่รัก
รีบโทรแจ้งตำรวจ เฮ้ย เป็นไงบ้างเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วพี่รัก พี่แล้วพี่รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
ก็เมื่อคืนมิ้นงอนพี่ไง พี่ตามหามิ้นทั้งคืน ก็คิดว่ามิ้นไปอยู่กับกิ๊กซะอีก แต่ยังดีนะ พี่ติด GPS ในมือถือมิ้นไว้ พี่ก็เลยตาม GPS นั้นมา
บ้า เขาแค่งอนเฉยๆไม่ได้มีใครสักหน่อย แต่ยังดีนะที่พี่มาทันอ่ะไม่งั้นป่านนี้คงโดนปั้มไปแล้ว
อืมโอเคไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ว่าแต่ไซมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
อินนี่เหรอตบมันสักทีเถอะ
อืม
แก
ฉันขอโทษ คือตอนนั้นน่ะฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วจริงๆอ่ะฉันนึกได้แค่แกคนเดียวอ่ะฉันขอโทษนะ
นี่ทราย พี่จะบอกอะไรให้นะ พี่เข้าใจความกลัวในตอนนั้นนะ แต่ถ้าต่อไปทรายจะรับงานอะไรอ่ะ ก็ควรจะมีลางสังหรณ์แล้ว ว่าทำไมช่วงโควิด ใครๆก็ตกงาน ค่าจ้างก็โดนกด แต่ทำไมมันอ่ะ ให้เยอะ พี่จะบอกอะไรอีกนะ ในโลกเนี้ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก พี่ไม่ว่าน้องนะ ว่าน้องจะมารับงาน แต่ถ้าต่อไปน้องจะรับงานอีกอ่ะ ควรจะเช็คดูเครดิตคนคนนั้นให้ดีก่อน ถ้าทรายมีสติมากกว่านี้ทรายจะไม่โดนหลอกแบบนี้อีกต่อไป
อืมพี่เป่าหนูเข้าใจแล้ว แกฉันขอโทษนะให้อภัยฉันด้วยนะ
อืมฉันให้อภัยแกแต่ต่อไปทำอะไรก็คิดดีๆล่ะระวังตัวด้วย
อืม